สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง
วันนี้ กับช่องสองวุ่นโอลาวน
สองวุ่นอลวน วันนี้
วันนี้ เราจะมากินขนมญี่ปุ่นกันนะคะ
เดี๋ยวแกะกันเลยค่ะ
ค่ะ แกะยากมากเลยทุกคน
เอามาพี่แกะให้ มันเหนียวมากเลยนะคะทุกคน มันแกะไม่ออกเลยค่ะ
โอ้ยเหนียวมาก เหนียวมาก เหนียวที่สุดเลยนะคะ ขนมนี้
แกะไม่ออกเลยค่ะ
แกะไม่ออกเลยท่านผู้ชม เออมันจะหักเลย
เราได้กรรไกรมาแล้วนะคะทุกคน ตัดกันเลยค่ะ เราอยากกินมากเลยนะคะ
อยากชิมชิม
อยากชิมชิม
อยากชิมมากอุ้ยทุกคนได้กลิ่นหอมมาแล้วอะ
<laughs> นั่นแหละตัดเลย
โอ้
โอ้หอม
หอมมากเป็นถุงแบบนี้ค่ะทุกคน
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
มาแกะกินกันเล
เด็ดเลยค่ะ
ยโอ้ มันก็แข็งๆหน่อยนะคะ อืมเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
มันเป็นไวท์ช็อกโกแลตหวานๆค่ะ
ใช่ อืม นี่มันจะเป็นแบบนี้
ช็อกโกแลตข้างนอกมันจะแข็งเลยนะคะ
ใช่ อร่อยมากมีความหอม ก็มันมีความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
มันเปรี้ยวสตรอเบอรี่
มีสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ อร่อยอร่อย
เยี่ยม
เยี่ยมมาก เออโอ้เปรี้ยว อร่อย เออ หอมเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวมาก อร่อยนะคะ อืม
ทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวมที่เรากินไปก็แปดชิ้นนะคะทุกคน อร่อยมาก
อร่อยมาก
ค่ะ ตัวไวท์ช็อกโกแลตมันจะเป็นแบบ ช็อกโกแลตไวท์ช็อกโกแลตหวานๆนะคะ แต่มันก็ไม่หวานมากก็คืออร่อยดีค่ะทุกคน
อร่อย ไม่หวานมาก ช่วยกินหน่อย <laughs> อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เย้